กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pottery88 ผมนะก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft ผมนะในแอดออนของ The Hulk กับแอดออนของ Godzilla นะซึ่งเออมันมีทั้ง King Kong ทั้ง Godzilla เลยนะซึ่งผมบอกไปก่อนนะว่าผมไม่เคยดูเออ ไอ ภาคที่มันแบบเพิ่งมาล่าสุดนะไอที่เหมือนแบบว่าคองปะทะ Godzilla ผมยังไม่เคยดูนะซึ่งผมไม่รู้เรื่องเลยเลย ไอกับไอตอนนั้นซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่แบบ ผมเคยดูแค่ตอนแบบของเกาะกะโหลกนะแค่นั้นอ่ะของ Godzilla ผมไม่เคยดูผมเคยดูแต่ของคองนะ ซึ่งเออผมอยากจะมาลองนะว่าถ้า The Hulk อ่ะ vs กับ King Kong อ่ะแล้วก็ Godzilla น่ะมันจะเป็นยังไงผมนะซึ่งเกิดนะก็คือแบบ มนุษย์ที่แบบแข็งแกร่งนะครับผมนะปะทะกับเหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆนะผมอยากจะรู้ว่ามันจะเอาชนะกันได้ยังไงนะก็นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของ The Hulk ผมนะที่ผมไปหามานะ อ๋อนี่ โหโคตรเท่แล้วนี่ผมไปหามา นี่เป็นไง นี่ เนี่ยผมอยากจะรู้แหละว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย The Hulk คนนี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะ King Kong หรือว่า Godzilla ได้ไหมนะซึ่งผมบอกก่อนว่าแอดออนนั้นเขาทำคนละเจ้ากันนะผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะสู้กันได้สูสีขนาดไหนแต่เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะก็ตัวแรกเอาเป็น King Kong ก่อนแล้วกันเนาะซึ่งผมเตรียมมาสี่ตัวแต่ว่าผมแบบ คิดว่ามันน่าจะพอสู้ได้อยู่หรือมั้งเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็น สู้ด้วยตัวแรกๆเลยกันเนาะ เฮ้ย ฮัลโหลขึ้นมาก่อนนะ The Hulk ขึ้นมาก่อนเพื่อน โอเคขึ้นมาละเฮ้ยเมื่อกี้ส่วนแล้วผมเผลอปล่อยไปละเออ เดี๋ยวลดเสียงลดเสียง อุ้ยคิงคิงคองมาปุ๊บ น้ำลดไปเยอะเลยนะพื้นมันหายไปแล้ว The Hulk อะ เฮ้ยนี่ไง The The Hulk เหมือนตีมันอยู่แล้วมันอยู่อ๋อนี่ไง โอเคผมนะนี่ The Hulk อยู่นี่นะเอา The Hulk เหมือนจะล้มนะคือ The Hulk เหมือนจะมี skill ในการแบบตายแล้วก็เกิดใหม่นะซึ่งตอนนี้คือเลือดคิงคองลดแล้วก็เพิ่มลดแล้วก็เพิ่มเหมือน เหมือนอยู่กระติดหนึ่งนะเอา The Hulk ฮักกระโดดไปแล้ว จังหวะนี้จูบกับคิงคองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไงต่อครับผมตอนนี้จังหวะนี้ เออคิงคองเออนี่ซัดกันเรียบร้อยพื้นแตกแสลกขาด ตอนนี้เป็นการ fight ที่เหมือนคิงคองจะมึนๆผมนะ The Hulk ก็มึนๆนะ อ่ะ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลือดเลือดคิงคองเหมือนลดไปกระติดนึง แป๊บนึงขอเช็คก่อน ทับ คิว โอเค รู้สึกเหมือน The Hulk จะตายผมนะโดยที่ คิง คิงคองไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ใช่ The Hulk มันไม่ได้ทำอะไรคิงคองเลยผมนะ มันมันแค่สะกิดกันนะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมเอาเป็นร่างอันนี้เลยนะซึ่งดูจะเป็นร่างที่แบบ น่าจะอ่อนที่สุดนะผมนะในบรรดาเออทั้งสี่ร่างนะ ซึ่งรู้สึกว่าไอ้สองอันเนี้ยจะแบบ เก่งพอๆกันนะและนี้กับอันนี้ก็พอๆกันนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่รู้สึกว่า The Hulk เท่าอะไรคิงคองไม่ได้เลยอ่ะมันคนละเจ้ากันแต่ว่าทำไมพลังมันห่างกันขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวก็มาลองของก็อดซิลล่านะผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะทำอะไรได้ไหมก็ถึงแม้จะคิดไว้บ้างแล้วล่ะว่าคองมันอาจจะ มันอาจจะเหมือนกับผลเหมือนกับที่สู้กับคองนะแต่ก็ช่างมันเถอะ Godzilla นี่ผมก็จะเป็นเออ เอาเป็นร่างปกติแล้วกันเนาะให้มันอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันมีการแบบ กระเด็นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นพลังของ The Hulk นะ เออนี่ The Hulk vs กับ Godzilla เอ้า มันเห็นกันไหมนะ The Hulk ไปแล้ว The Hulk เห็นแล้ว จังหวะนี้ ปึ๊บเห็นไป กระโดดขึ้น เอาครับผม The Hulk จังหวะนี้ The Hulk เหมือนคำราม ทุบพื้นไปเป็นที่เรียบร้อยเอาจะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ลาบคาบซะยิ่งกว่า ซะยิ่งกว่าของคิงคองอีกนะ โอ้ยอย่างท้อใจเลย โอเค ก็ จริง จริง <laughs> ไม่ไม่น่าเอามานะจริงๆ The Hulk เนี่ยโอ้ย มันมันไม่กระดิกเลยนะที่มันสู้กันเมื่อกี้ โอ้โหอย่างนี้คลิปก็จบโคตรเร็วเลยดิ ถ้างั้นก็ เอาให้มันแบบยาวสักอีกนิดนึงก่อนก็ยังดีผมนะก็เอาเป็นนี่ละกัน นี่เอาเป็น Godzilla ร่างนี้ปะทะกับคิงคองร่างนี้เลยละกัน มาฟัดกันเลยเออนี่ นี่ แล้วก็ดูท่าแบบเหมือนจะสู้นานนะมั้งเนี่ย ถึงแม้ว่า damage ใจนี่แต่มันก็น่าจะนานอยู่แหละเพราะฉะนั้นผมจะปิดไม่เปิดอันนี้เอาไว้ อ่านี่ ให้มันชมแบบแบบนี้เลย เอาละ รู้สึก Godzilla จะเป็นร่างที่แบบเหมือนลาวาแล้วนี่ผมไม่มั่นใจนะมันเป็นลาวาหรือเกาะอะไรก็ไม่รู้ แต่มันเฮ้ยไม่เห็นกันไหมนะ เอาเพื่อนกันเหรอ อย่างท้อเลย โอเคผมรู้สึกเหมือนเมื่อกี้นี้เหมือนมันจะเป็นเพื่อนอีกนะเหมือนไม่สู้กันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเออผมคิดว่าผมน่าจะต้องเอาเป็นอันนี้ละ เออผมไอ้ไอ้สองอันนี้อาจจะไม่สู้กันนะแต่อันนี้กับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะร่างไหนจะสู้กันถ้างั้นลองร่างนี้นะว่ามันจะสู้กันหรือเปล่า ปึ๊บเป็นร่างนี้ เฮ้ยเออนี่ร่างนี้ กับร่างนี้มันน่าจะสู้กันอยู่แหละมัน มันไม่น่ามีร่างเป็นมิตรขนาดนั้นเออนี่คำรามแล้วคำราม อ่าต่างคนต่างคำราม เป็นไง เฮ้ย โอ้ยท้อไปละ โอเครู้สึกเหมือนว่าจะได้แค่กับร่างปกตินะคือเป็นร่างที่แบบ ไม่ถือถือขวานกับไม่ถือขวานกับเออเป็น Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ดนะทั้งนั้นก็สู้กันแบบ อันนี้ก็แล้วกันเนาะ ชิวๆอ่ะชิวๆแล้วกันแบบนี้ โอเค มาแล้วหลังจากนั้นก็ คำรามใส่กันคำรามใส่กันหลังจากนั้นก็ ปึ๊บปึ๊บอ่านี่ สู้กันไหม เดินมา เดินมา ยังไง เฮ้ย มันต้องสู้กันนะจริงๆ มัน มันก็แบบน่าจะต้องสู้กันบ้างแหละ เฮ้ย เดี๋ยวรู้สึกว่าพื้นเหมือนมันจะติดกันนะ เฮ้ย เอ้า เอาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ว่าน่าจะไม่ไฮฮัทดีกว่านะ ให้มันแบบเห็นเลือดด้วย ไฮแฮนด์ไป แต่ไม่ไฮฮัท โอเค นี่นี่ โอ้โห ปล่อยพลังใส่กันแล้ว ตอนนี้ผมนะ เฮ้ย คิงคองตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนเลือดจะลดมากกว่า แต่ก็ฮิวกลับมานะ ก็ซิล่าก็ฮิวกลับมาเช่นกัน ตอนนี้คิงคองเป็นฝ่ายได้เปรียบนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ตบกันไปตบกันมาอยู่งั้นแหละ ถึงแม้ความจริงอ่ะมือก็ซิล่าเนี่ย เหมือนจะเล็กนะ แต่ไม่มาใน Minecraft เนี่ยเหมือนมือมันจะใหญ่ซะเหลือเกิน ตบคิงคองได้ด้วย สุดยอดจริงๆ ไม่มีสะบัดหางอ่ะ ตบอย่างเดียวเลย โอ้ตอนนี้คิงคองเหมือนจะเสียเปรียบนะผมนะ นี่ก็มืดแล้วด้วยนะ ก็มืดปล่อยมันมืดไปแล้วกัน เอาละคิงคองจะฮิวกลับมาได้ไหมเรียบร้อยก็ซิล่าปล่อย beam ยิงอัดเข้าไปคิงคองฮิวมาตบตบตบก็ซิล่ายิง beam สิทธิ์ก็ฮิว ตบเข้าไปครับจังหวะนี้ตบ ตบกันไปโอ้โหลดไปครึ่งลดไปเร็วมากก็ซิล่าแต่จังหวะนี้คองก็ยังเสียเปรียบอยู่คองฮิวกลับมา ก็ซิล่า เอาไงก็ซิล่า ก็ซิล่าตบตบตบจังหวะนี้คองก็ยังเสียเปรียบอยู่ถึงแม้เมื่อกี้จะเพิ่งฮิวไป ก็ซิล่าน่าจะรอจังหวะต้องยิง beam เพื่อจะฮิวกลับมาผมนะจะจังหวะนี้ คิงคองก็ตบตบตอนนี้เลือดคิงคองกลับมาถ้าก็ซิล่ายังไม่ยิง beam นั้นอาจจะแพ้ได้ แล้วก็ตบตบกันมาตบกันมาตอนนี้คิงคองเลือดลดเร็วมากหลังจากนั้นก็ซิล่าก็อาจจะได้มีการฮิวของต้องฮิวกลับมาอย่างรวดเร็วไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นคิงคองจะตาย และตอนนี้ เรียบร้อยครับผมรู้ผลรู้แพ้รู้ชนะอะไรหมดละ โอเคผมนะ ก็นี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าเออผมไม่มั่นใจว่าในหนังมันเป็นไงแต่ที่แน่ๆคือถ้าเป็นใน Minecraft ผมนะแล้วก็เป็น add-on ที่แบบคนสร้างเขาทำมาก็คือผลก็จะรู้ๆกันอยู่นะว่าก็จะเป็นคิงคองเป็นฝ่ายแพ้นะส่วนก็ซิล่าก็เป็นฝ่ายชนะผมนะซึ่งก็ดูเหมือนแบบเหมือนเกือบจะขาดลอยเลยทีเดียวนะ ก็คงมีประมาณนี้ผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ซึ่งความจริงเนี่ย จะมารีวิวฮักนะทำไมจู่ๆมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้โอเคผมนะก็เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นก็เลยจำเป็นจะต้องทำแบบนี้นะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมนะถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็ลิงก์ add-on ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะแบบไปโหลดก็ได้ที่ description นะผมจะทิ้งไว้ให้ผมจะทิ้งเป็นลิงก์เครดิตนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ